สวัสดีครับ วันนี้ เรามาบ้านเปงจานปากคาดจังหวัดหนองคายครับ มีงานตลาดอะไรก็ไม่รู้ครับ ตลาดใหญ่มาก มีของกินมากมาย มีอะไรบ้างไปดูนะครับ โอ้หัวกูนะ หัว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  อ่าดอกกระเจียวโอ้ปลาน้ำโขงบ่อีแม่ บ่ครับอืม อ๋อ ครับผม โอ้งามเนาะ โอ้ฮอดปลาหมึก ม่วงบกม่วง พามาเบิ่งข้างแสงครับพามาเบิ่งข้างแสง นี่ข้างแสง สาวสาว
ผ้าถุงราคาโรงงาน หกสิบบาท
โอ้ต้นไม้ต้นหยังตะลิ่งปิง โอ้ทุเรียนคืองามเลยวะ ทุเรียนครับทุเรียน ละมุด ต้นนี้บาทละไอ้ส้มนี่ ห้าสิบบ่
หมอนทองมีเจ็ดสิบมีร้อยห้าสิบแล้วก็สองร้อยห้า
อ๋อ
ต้นใหญ่สี่ร้อยครับเจ็ดร้อย
อืม อันนี้อันนี้เท่าไหร่ก่อนเจ็ดสิบบาทเลย
อ่าสามสองร้อยครับ
โอ้
กิ่งกระโดงแบบนี้
ใส่กระใส่กระดงนี่บ่
แบบนี้ก็เป็นกระโดงครับ
ไปซื้อไปมันเป็นกิ่งสิไหม
บอครับสังเกตได้เลย
อืม
กระโดงมันจะเป็นกระโดงแต่น้อยแล้วมันจะแตกคนละทางแตกคุ้ยกันแล้วก็ไขว้กันไปกันมา
แม่นแม่น แม่นครับแม่น
อันเนี้ยกิ่งข่าง
แม่น
เอาจากต้นครับเดี๋ยวผมคัดให้นั่นนะกระโดงต้นสูงๆนะครับ
เนาะ
มันที่แตกซับกันนี่ครับ มันแตกคนละทางกัน
อืม
ถ้ามันแตกสองทางแบบนี้นะเป็นกิ่งข่าง
อืม
แบบนี้กระโดงเนี่ย ครับกระโดงครับ
อืม ต้นทุเรียนนะครับ
อันนี้เป็นกิ่งข่างแบบนี้ข่าง
อืมอันนี้แล้วงาม สองต้นนี่
กระโดงครับ นี่ครับกระโดง อืม มันที่แตกสลับกันคนละทาง แตกสี่ทาง
อันนี้ ต้นเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบบาทครับสามต้นสองร้อยครับ
ต้นเจ็ดสิบบาทป่ะ สามต้น เอาเอาสองต้นเลยนะครับ
เอาสองต้นนะครับสองต้นร้อย
ขอบคุณครับ